Ha, pah eh. Ah, itu buta dengan pia lah ni memang ni. Eh, buta dengan hok nu. Sama ambik bokok nu.
วายังกูเละถือว่าเป็นการแสดงที่สืบทอดของชาวไทยมาลายูนะครับที่มีให้เห็นอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นักวิชาการหลายๆท่านท่านเขาเขียนไว้ว่า วายังกูเละนี้มาจากอินโดนีเซียผ่านมาทางมาเลเซีย เท่าที่มีข้อมูลไว้ก็คือว่าในสมัยรัชกาลที่สามก็ได้บันทึกอยู่ในเ, เรื่องอีเหนานะครับว่า สมัยนั้นได้นำหนังแขกของสามจังหวัดภาคใต้ไปแสดงในวังท่านสุนทรภู่ไว้บันทึกไว้ สามจังหวัดภาคใต้นี้วายังจะเป็นลักษณะของเอ่อการแสดงพื้นบ้านที่มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้เข้ากับบริบทของชุมชนนะครับรูปหนังก็เช่นเดียวกันรูปหนังของวายังนี้จะเป็นรูปหนังที่ เหมือนตัวตลกจะให้เป็นคนก็ไม่ใช่จะเป็นรูปแบบของสัตว์ก็ไม่ใช่เพราะว่าเขามีความเชื่อว่า เขาจะไม่ ทำรูปหนังที่เป็นลักษณะเป็นรูปคน ศิลปินพื้นบ้านวายังกูเละนี้ถือว่าเป็นแรงดูดสำคัญในอดีตนะครับที่จะนำไปสู่การถ่ายทอด องค์ความรู้ต่างๆแม้แต่เรื่องของการสื่อสารระหว่างหน่วยงานหนึ่งอีกหน่วยงานหนึ่งหรือจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งอย่างเช่นกระจายข่าวเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์โฆษณาประชาสัมพันธ์จากรัฐบาลไปสู่ชุมชนในอดีตเพราะว่าศิลปินเหล่านี้สามารถนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปสอดแทรกในการแสดงหนังแล้วก็บอกกล่าวด้วยว่า มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องในชุมชน นายหนังเองเขาจะติดตามข่าวตลอดเวลา ว่ามีมีข่าวอะไรที่น่าสนใจเขาก็จะมา ถ่ายทอดเวลาแสดงหนังสอดแทรกเข้าไปเป็นช่วงๆส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับ เรื่องของความรัก หรือเรื่องชู้สาวหรือเรื่อง กิจกรรมในหมู่บ้านหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตชุมชนในหมู่บ้านแล้วก็ สอดแทรกเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมไปให้เด็กได้รับรู้ว่าการตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก็จะเรื่องราวลักษณะแบบนี้
Ni mereka biasa nak pergi dak danu, eh nak tupe lah mereka ayah ni, mereka mata dah be. Bukan mereka dah ayah balok aku mereka ni. Mu mereka celaka makan pelak meladen makan ayah aku tak jadi raja muda. Hmm, tak boleh letak mereka laden makan ayah aku. Allah. Bukan biasa dak lain dok eh. Bukan biasa dak royak dok dah nak jadi tu jadilah. Ah, walah tu. Bukan besok kata nak ladek ayah ni dak mengpara-pana kena be Mak Yusuf. Mutanya ya tu be Melayu. Aku tak serba tak hebat duduk mereka dan diri aku bukan apa-apa mereka kata dak. Aku boleh mereka tapak kaki yang aku nak kukuk mereka tak lagi. Allah ni. Sabarlah ni. Besok ni bukan jadi kena bukan ladek dah lagi dah. Lalu dalam makan rawi. Panas dalam hati masuk dah. Nak siapa kena godak lain tuan saya tak mabuk dah. Mabuk dah tu. Biar mata merah nyala tu. Hey. Hey. Aduh, nayu mari rama-rama deru deru supo anak babi berdogo. Ah ya sedih. Eh, lawai bersama aku cerita mengma sani wa kau kena matอะไรกันฮะเอ๊ะbersama aku cerita min mani saat sam kau ni matอะไรกับกูบอกทีครับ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 